เหรียญจำปีกันชงนะคะ ซึ่งเป็นเหรียญกันชงรุ่นแรกนะคะ ที่อยู่ในทรงจำปี จัดสร้างโดยหลวงพ่ออิฐพัทจาโรนะคะ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ซึ่งเหรียญจำปีกันชงนี้นะคะ มีสองขนาดคือขนาดพิมพ์ใหญ่ สี่เซนติเมตร และขนาดพิมพ์เล็กค่ะ สองจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ จำปีกันชงนี้นะคะ มีพิธีมหาพุทธาภิเษก เทวาภิเษก ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาดูตัวอย่างของพิมพ์ใหญ่นะคะ กันชง ซึ่งคำว่าชงนะคะ ตามความเชื่อทางโหราศาสตร์จีน ในภาษาจีนก็คือการปะทะค่ะ ฉะนั้นคำว่าปีชงนะคะ จึงหมายถึงปีที่อาจจะมีการปะทะเกิดขึ้น ซึ่งความเชื่อเรื่องของปีชงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับองค์เทพไท้ส่วยหรือรู้จักกันในนามเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาค่ะ ท่านเป็นเทพที่ทรงอิทธิฤทธิ์นะคะ แล้วก็มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปีค่ะ เรื่องของชงจึงไม่ใช่ความงมงายนะคะ เหรียญกันชงทรงจำปีนี้นะคะ เป็นเหรียญที่บารมีคุ้มครองรักษาให้พบแต่ความราบรื่น แคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งเป็นเหรียญที่ดีเสริมมงคลแห่งปี เพิ่มบารมี ส่วนใครที่ไม่ใช่ปีชงหรือดวงดีอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีไว้ก็ยิ่งส่งเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แม้ว่าจะดวงตกก็จะจัดช่วยให้ส่งเสริมดวง กันชง กันดวงตก ปรับพื้นดวงให้ดียิ่งขึ้นนะคะ นี่เป็นความเชื่อนะคะ ซึ่งเหรียญกันชงทรงจำปีนี้นะคะ โดยรวมของวัดจุฬามณีนะคะ เหรียญกันชงเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นที่ห้านะคะ แต่เป็นรุ่นแรกที่อยู่ในทรงจำปีนะคะ พิมพ์ใหญ่ เสริมมงคล โดยพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หลวงพ่ออิฐพัทจาโร วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มาในกล่องสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะคะ พื้นกำมะหยี่สีแดงเข้มค่ะ ซึ่งมีมากมายหลายเนื้อนะคะ แต่เนื้อที่เรานำมาให้ได้เป็นตัวอย่างศึกษาบูชากันนี้นะคะ เนื้อนี้คือเนื้อทองทิพย์นะคะ หรือทองฝาบาทนะคะ มีลักษณะคือเป็นสีเหลืองทองค่ะ สวยงามนะคะ ด้านหน้าของเหรียญนะคะ ดูใกล้ๆกันนะคะ ด้านข้างนะคะ และด้านหลังของเหรียญค่ะ ตอกยันเต็กเหล่งไว้ด้านบนบริเวณตรงนี้นะคะ เนื้อทองทิพย์นะคะ ซึ่งมีลักษณะคือเป็นสีทองนะคะ เนื้อต่อมาพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะคะ แต่คือเนื้อทองแดงนะคะ ทองแดงขัดเงาสีจะออกโรสโกหน่อยๆนะคะ ด้านหน้าของเหรียญนะคะ ด้านหลังของเหรียญค่ะ ต่อมาเป็นเหรียญกันชงจำปีพิมพ์เล็กนะคะ วงเล็บหน้ากล่องว่าทรงจำปีเล็กค่ะ เสริมมงคลนะคะ เนื้อที่นำมาให้ได้ศึกษาบูชากันนะคะ พิมพ์เล็กเนื้อนี้คือเนื้อทองทิพย์ค่ะ เนื้อต่อมานะคะคือเนื้อทองแดงขัดเงานะคะ สีจะออกทองแดงเงาเงาคล้ายๆกับสีโรสโกนะคะ และเนื้อนี้นะคะ คือเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ลักษณะของสีจึงมีสีออกสีดำเข้มขลังนะคะ ด้านข้างของเหรียญนะคะ ทองแดงค่ะ เทียบขนาดระหว่างพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถใช้ได้นะคะทั้งผู้ที่ชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ไม่ได้ตรงกับปีชงนะคะ สามารถมีไว้เพื่อเป็นสิริมงคลแห่งปี เสริมดวงเพิ่มบารมี ดวงดีอยู่แล้วก็ยิ่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ สามารถเสริมมงคล เสริมอำนาจ เสริมโชคลาภ เสริมบารมีค่ะ